ท่านผู้ชมครับหลังจากที่นายออตโตวอมเบียนักศึกษาชาวอเมริกันที่ถูกคุมขังในเกาหลีเหนือแล้วก็ถูกนำตัวมารักษาที่สหรัฐในอาการโคม่าจนกระทั่งเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้นั้นล่าสุดครับมีกระแสกดดันจากหลายฝ่ายให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาตอบโต้เกาหลีเหนือซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามาตรการนั้นจะเป็นรูปแบบไหนครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ออกแถลงการณ์เมื่อวานนี้ครับประณามรัฐบาลเกาหลีเหนืออย่างรุนแรงกรณีที่นายออตโตวอมเบียนักศึกษาอเมริกันวัย ยี่สิบสอง ปีเสียชีวิตเมื่อวันจันทร์ด้วยอาการบาดเจ็บทางประสาทและสมองเสียหายหนักหลังถูกศาลเกาหลีเหนือตัดสินเมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วให้รับโทษจำคุกเพื่อใช้แรงงานหนักนาน สิบห้า ปีในคดีลักขโมยและเพิ่งถูกส่งตัวกลับประเทศเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนหรือเพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนโดยทรัมป์บอกครับว่าการเสียชีวิตของวอมเบียยิ่งทำให้รัฐบาลสหรัฐนั้นมุ่งมั่นที่จะป้องกันไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตกอยู่ในมือของรัฐบาลที่ไม่เคารพหลักนิติธรรมหรือมนุษยธรรมครับ ขณะที่ตอนนี้ก็มีเสียงเรียกร้องจากหลายฝ่ายมากขึ้นนะครับให้สหรัฐนั้นดำเนินการตอบโต้ต่อเกาหลีเหนือรวมถึงเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรและเพิ่มแรงกดดันให้จีนควบคุมเกาหลีเหนือทำให้คาดว่าในการประชุมระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐและจีนที่กรุงวอชิงตันในวันพรุ่งนี้จะมีวาระเรื่องการคว่ำบาตรต่อเกาหลีเหนือเป็นประเด็นสำคัญครับ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็เตือนนะครับว่าการตอบโต้เกาหลีเหนืออาจเสี่ยงทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นเลวร้ายลงโดยเกาหลีเหนืออาจไม่ยอมปล่อยชาวอเมริกันอีกสามคนที่ยังคงถูกกักตัวเอาไว้ซึ่งก็จะทำให้เกิดกระแสโกรธเคืองในประเทศมากขึ้น โดยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับสมาชิกสภาคองเกรสสหรัฐได้ผลักดันร่างกฎหมายที่กำหนดห้ามนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันเดินทางไปยังเกาหลีเหนือขณะที่ในแต่ละปีมีพลเมืองสหรัฐเดินทางเข้าเกาหลีเหนือประมาณ หนึ่งพัน คนซึ่งล่าสุดนี้ครับอย่าง Pioneer Tours บริษัทนำเที่ยวที่พานายวอมเบียไปยังเกาหลีเหนือและมีสำนักงานในประเทศจีนได้ประกาศหยุดรับนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันแล้วเพราะว่ามีความเสี่ยงสูงครับ